สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะก็มาอยู่กับนุชนะคะที่เพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะนุชจะพามาดูเจ้าตัวนี้เลยนะคะ เป็น Toyota Vios นะคะ คันนี้นะคะเป็นรุ่นนะคะ 1.5J นะคะ ลูกค้าปี 2018 เลยนะคะ มาที่ราคาตั้งขายที่เพชรยนต์นะคะ 379,000 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนอยู่เดือนละ 6,000 นะคะสำหรับคันนี้นะคะก็สวยๆเลยนะคะ ลูกค้าใครที่มองหานะคะรถเก๋งนะคะ ผ่อนเดือนละ 6,000 นะคะ ผ่อนแบบสบายๆนะคะ ก็เป็นคันนี้ได้เลยนะคะ เดือนละ 6,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ สำหรับใครนะคะที่เครดิตดีนะคะ สามารถจัดฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ไม่ต้องใช้เงินในการออกรถนั่นเองนะคะ ลูกค้าและมาเป็นตัวโปรโมชั่นนะคะ ทางร้านก็มีขับฟรีนะคะ 90 วันให้กับลูกค้าเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ก็สอบถามนะคะ ตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะคะ โปรโมชั่นดีๆอย่างนี้ไม่ควรพลาดเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนมองหารถนะคะ กลับบ้านช่วงปีใหม่นะคะ ลูกค้าออกรถวันนี้ผ่อนปีหน้าเลยนะคะ ลูกค้าแวะมาดูที่เพชรยนต์ของเราได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปดูเจ้าตัวนี้นะคะ เป็น Toyota นะคะ Vios 1.5J ปี 2018 นั่นเองนะคะ ลูกค้า มาพร้อมนะคะ ไมล์ที่วิ่งใช้งานไปนะคะ อยู่ที่ 130,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ สามารถวิ่งใช้งานได้ยาวๆเลย ผ่อนเริ่มต้นเดือนละ 6,000 เท่านั้นนะคะ ลูกค้าคันนี้นะ เดี๋ยวเรานะคะไปรับชมรายละเอียดรอบคันกันเลยนะคะ นี่ สวยๆเดิมๆนะคะ ไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำเลยนะคะสำหรับรถของเรานะคะ มาที่ด้านหน้าเลยนะคะ จะเป็นกระจังหน้านะคะ เป็นสีดำนะคะ ลูกค้าแบบนี้ให้เลยนะคะ มาพร้อมนะคะ ตาสัญลักษณ์นะคะโตโยต้าตรงกลางนะคะ เป็นสีโครเมียมแบบนี้ด้วยนะคะ มาพร้อมทะเบียนนะคะ 7กไก่นหนู 8960 นั่นเองนะคะ กรุงเทพมหานคร ถัดมานะคะจะเป็นตัวระบายความร้อนด้านล่างนะคะ ลูกค้าเป็นสีดำเลยนะคะ สวยๆด้วยนะคะ พร้อมสเกิร์ตด้านหน้าออกมาแบบนี้ให้เลยนะคะ ถัดมาด้านตัวหลอดไฟนะคะ ตัวไฟจะเป็นไฟ LED นะคะ ลูกค้าสวยๆด้วยนะคะ ไฟนี่คันนี้จะไม่มีตัวตัดหมอกให้กับลูกค้านะคะ ก็เป็นเดิมๆเลยสวยๆด้วยนะคะ นี่เลย ถัดมานะคะ ตัวแม็ทของเขานะคะ เป็นแม็ทเดิมจาก Toyota เลยนะคะ ลูกค้าสวยๆเดิมๆนะคะ มาพร้อมยางปี 20 เลยนะคะ ทั้ง4เส้นเลยนะคะ ลูกค้า นี่สวยๆเลยนะคะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อนุชเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ตามเบอร์โทรด้านล่างเลยนะคะ ถัดมานะคะจะเป็นกระจกมองข้างนะคะ ลูกค้ามาพร้อมนะคะ ไฟเลี้ยวให้แล้วเรียบร้อยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับคันนี้สวยๆเดิมๆไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำเลยนะคะ ทางร้านวารันตีในเรื่องการชนหนักจมน้ำก็ไม่นะคะ ตรวจสอบเจอนะคะ สามารถนะคะ รับซื้อคืนได้ทุกกรณีเลยนั่นเองนะคะ ถัดมาเป็นด้านหลังนะคะ ลูกค้าคันนี้ก็ถือว่าสวยมากนะคะสำหรับด้านหลังของตัวรถนะคะ เป็นไฟ LED นะคะ ด้านหลังของตัวรถนะคะ แล้วก็จะมีตานะคะโตโยต้าตรงกลางแบบนี้ให้ด้วยนะคะ นี่เลย นี่นะคะสำหรับภายนอกของตัวรถก็ถือว่าสวยแล้วก็ไม่มีชนหนักเลยทีเดียวนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะไปรับชมด้านในในตัวรถกันเลยนะคะ นี่ ใครสนใจรุ่นนี้นะคะ ก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ ถัดมานะคะด้านในเลยนะคะ ลูกค้า สำหรับตัวด้านในนะคะ ในตัวรถนะคะจะเป็นเบาะนะคะ เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ แบบนี้ให้เลยนะคะ สวยๆกว้างๆเลยนะคะ คันนี้ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะกำลังพอดีมากนะคะสำหรับ คนผู้หญิงนะคะ ตัวเล็กๆ หรือว่าเป็นผู้ชายก็ขับได้เช่นเดียวกันนะคะ นี่เลย ภายในตัวรถถือว่าสะอาดนะคะ แล้วก็ดูใหม่มากๆเลยนะคะ ลูกค้า ตัวพวงมาลัยนะคะ จะไม่มีลูกเล่นให้นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ แล้วก็ด้านหน้าจอโชว์นะคะ จะเป็นแบบนี้ให้เลยนะคะ ถัดมาตัวเล่นวิทยุนะคะ ก็มีให้เช่นเดียวกันนะคะ นี่เลย มาพร้อมเกียร์ออโต้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ สวยๆเดิมๆนะคะ ไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำเลยนะคะ ถัดมานะคะ ด้านหลังเลยนะคะ นี่ ด้านหลังก็ถือว่ากว้างมากเช่นเดียวกันนะคะ ไม่แออัดเลยนะคะ ลูกค้าเห็นรถคันเล็กๆนะคะ แต่ว่าด้านในกว้างมากเลยนะคะ สามารถนั่งได้แบบสบายๆเลยนะคะ ไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำเลยนะคะ ลูกค้านี่นะคะ สวยๆเดิมๆนะคะ นี่เลยนะคะ ที่วางแก้วก็มีให้แบบนี้ด้วยนะคะ และนี่จะเป็นด้านหน้าของตัวรถเลยนะคะ สวยๆด้วยนะคะ ใครสนใจรีบเข้ามาเลยนะคะ รีบมาดูรถได้ที่เพชรยนต์หรือไม่ก็ติดต่อนะคะ สอบถามนุชมาได้นะคะ นี่ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับรับชมตัวรถคันนี้ไปแล้วนะคะ เป็น Toyota นะคะ Vios 1.5J ปี 2018 นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 379,000 บาทนะคะ ผ่อนอยู่เดือนละ 6,000 เท่านั้นเอ่ยนะคะ สามารถจัดฟรีดาวน์ได้เลยนะคะสำหรับคนที่เครดิตดีนะคะ แล้วก็รับโปรโมชั่นนะคะ ขับฟรี 90 วันไปด้วยได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นุชด้วยนะคะสำหรับวันนี้นุชก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ